สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับ Channel ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็มีเมนูดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเมนู เนสกาแฟโกครีม่านะคะ ซึ่งวันนี้จะลงคลิปเกี่ยวกับ เนสกาแฟโกครีม่านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆถามเข้ามานะคะ ซึ่งเราก็เคยลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆ request เข้ามานะคะ อยากจะให้ทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะทำเป็นด้วยกันสามสูตรสามเมนูนะคะ ก็ไม่ถึงกับเรียกว่าสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรไม่ตายตัวค่ะ เพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงใช้ก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้จะมาทำในเมนูเอสเปรสโซ่นะคะ จาก เนสกาแฟโกครีม่าเนี่ยค่ะ ก็จะมีเอสเปรสโซ่นะคะ คาปูชิโน่นะคะ แล้วก็อเมริกาโน่นะคะ วันนี้จะทำแค่สามสูตรก่อนนะคะ ค่ะ ก็เราจะใช้ตัว เนสกาแฟโกครีม่านะคะ เพราะว่ามีความหอมนุ่มละมุนนะคะ ก็รสชาติก็จะต่างจากเนสกาแฟตัวธรรมดาอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้แล้วเพื่อนๆจะรู้ถึงความแตกต่างนะคะ ก็ หอมละมุนนะคะ ก็ ราคาก็แพงกว่ากันนะคะ ค่ะ ก็มาดูส่วนประกอบและวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมี นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ แล้วก็จะมี ผงกาแฟตัวนี้นะคะ น้ำตาลทรายจะไม่ใช้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำเชื่อมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคล้ายๆกาแฟสดนะคะ แต่ สูตร กาแฟสดเขาจะไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะใช้แค่นมข้นนะคะ ค่ะ ค่ะ หรือเพื่อนๆบางคนอยากจะเติมครีมเทียมสักช้อนชาเพื่อให้ความมัน อันนี้ก็แล้วแต่สูตรเพื่อนๆนะคะ ไปปรับแต่งใช้ค่ะ มันไม่ใช่สูตรนะคะ ก็มาแนะนำค่ะ ก็ไปปรับแต่งใช้ในร้านกันนะคะ เอาที่มันประหยัดต้นทุนก็ได้นะคะ เพราะว่าขายในราคาแก้วยี่สิบห้า สามสิบ อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไป ปรับใช้กันนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้แค่นมข้นหวานนะคะ กับข้นจืดนะคะ จะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เนสกาแฟโกครีม่านะคะ วันนี้ใช้ขวดใหม่เลยนะคะ เปิดนะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะก็ ช้อนโต๊ะนะคะ เมนูแรกเราจะทำเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ใช้เนสกาแฟโกครีม่านะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ เนสกาแฟโกลด์ครีม่านะคะ เออไม่ใช่ค่ะ เมนูกาแฟต่างๆนะคะ คาปูชิโน่กับเอสเปรสโซ่เนี่ย คาปูชิโน่กับเอสเปรสโซ่นี่เขาจะทำคล้ายๆกันค่ะ แปลกตรงเปลี่ยนตรงที่เอสเปรสโซ่ไม่ต้องใส่ฟองนมนะคะ ส่วนคาปูชิโน่ต้องใช้ฟองนมค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ กาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เอสเปรสโซ่นะคะ ก็นมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานนะคะ จะใส่ไปที่ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า ก็ได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าไม่พอใจก็สามารถเติมน้ำเชื่อมไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราใช้แค่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะค่ะ จากนั้นก็เติมนมข้นจืดนะคะ ข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ หรือของยี่ห้ออะไรก็ได้ ข้นจืดจะใช้ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนู เอสเปรสโซ่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคาปูชิโน่นะคะ คาปูชิโน่ก็จะใส่ก็จะชงเหมือนครั้งแรกเลยนะคะ ใส่เนสกาแฟโกลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ชงเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าปรับเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่นะคะ ใช้น้ำร้อนและนมเท่ากันเลยค่ะ ชงเหมือนกันเลยนะคะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยข้นหวานนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ หวานมากหวานน้อยลดลงมาหรือเพิ่มขึ้นได้เลยนะคะ เมนูที่สามนะคะ อ๋อ ลืมค่ะ ต้องใส่ข้นจืดในเมนูคาปูชิโน่ด้วยนะคะ เหมือนกันค่ะ ข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูอเมริกาโน่ พอน้องสตังค์ชอบทานมากนะคะ อเมริกาโน่ ซึ่งเมนูเป็นเมนูที่เข้มนะคะ เราก็รู้สึกตื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาเดินทางเนี่ย อเมริกาโน่นี่สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ เมนูอเมริกาโน่นะคะ ก็จะใช้เนสโกครีม่าที่หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ เมนูนี้เข้มเลย แต่น้ำร้อนนะคะ จะใช้ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำเปล่าอีกนะคะ เพื่อนๆมีสูตรที่ต่างจากนี้ก็แชร์มาให้คุณน้องสตังค์ได้นะคะ มีสูตรก็แปะแปะสูตรไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ อเมริกาโน่นะคะ ก็จะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ก็บางคนจะชอบใส่กับน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถใส่น้ำผึ้งลงไปได้เลยนะคะ อาจจะใส่ สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำเชื่อมก็ใส่ สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตร ได้เช่นกันนะคะ แต่คนน้องสตังค์ชอบแบบไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ก็จะชงเป็นน้ำกาแฟเฉยๆละค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ตักน้ำแข็งนะคะ ใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะค่ะ เทเครื่องดื่มที่เตรียมไว้นะคะ ใส่แก้วเลยนะคะ เริ่มจากเมนูแรกนะคะ เอสเปรสโซ่นะคะ เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ทำคล้ายๆกับคาปูเลยนะคะ จำให้ขึ้นใจนะคะเพื่อนๆ เทลงไปแล้วน้ำแข็งยุบนะคะ ก็ตักน้ำแข็งเพิ่มด้านบนนะคะ ให้พูนๆนะคะ ทำไม่ยากนะคะปิดฝา นี่นะคะ เอสเปรสโซ่เสร็จไปหนึ่งเมนูนะคะ ตามด้วยคาปูชิโน่เลยค่ะ คาปูชิโน่ต้องมีฟองนมนะคะ ใส่น้ำแข็งเพิ่มด้านบน อย่างนี้นะคะ ปิดฝาค่ะ ตามด้วยฟองนมเลยนะคะ นะคะ ค่ะ เมนูที่สามนะคะ อเมริกาโน่นะคะ ต้องใส่น้ำร้อนลงไป เออต้องใส่น้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นลงไปก่อนนะคะ จากนั้นค่อยเติมกาแฟลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เติมกาแฟนะคะลงไปค่ะ นี่นะคะ อเมริกาโน่ของเรา เติมน้ำแข็งด้านบนค่ะ พุนๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ พร้อมขายนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากนะคะ เมนูกาแฟสดต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ไม่ใช่เมนูกาแฟสด เป็นเมนูเนสกาแฟนี่แหละค่ะ แต่ทำคล้ายๆกาแฟสดนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถขายในราคาแก้วละยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาทนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่และที่เพื่อนๆอยู่นะคะ ถ้าขายยี่สิบห้าก็ลองลองไปคำนวณดูนะคะ <laughs> ว่าขาดเหลือเท่าไหร่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูเนสกาแฟโกลด์ครีม่าค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปมาคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ